สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมโทอี้ติวสอบราชการนะครับ ช่องที่จะทำมาให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ ที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะรับราชการนะครับ ติวทุกสังกัดนะครับ เน้นทุกบทนะครับ เข้มข้นทุกเนื้อหาเลยนะครับ ก่อนติวนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการติดตามนี่เป็นกำลังใจอย่างดีเลยนะนะครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเรากำลังอยู่ในการติวนะครับ เพื่อเตรียมสอบภาคกของกพนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอ่าแล้วก็ยังอยู่ในหัวข้อของอ่าคณิตศาสตร์และการคิดวิเคราะห์นะผ่านมาโอ้โหนะฮะเป็นร้อยร้อยคลิปแล้วนะนะครับเป็นร้อยร้อย อี พี แล้วนะฮะรวมกันทุกหัวข้อเนี่ยนะครับแล้วก็ไปดูกันให้ทันกันแล้วกันนะฮะตอนนี้เรากำลังอยู่ในหัวข้อของตารางแผนภูมิและกราฟนะนะครับยังอยู่ในตารางนะครับอ่ะเดี๋ยวเขียนชื่อให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตารางนะครับแผนภูมินะครับ แล้วก็กราฟนะครับแต่นะครับมีแต่เนาะคือเราติวตารางมาเนี่ยโอ้กี่ตารางแล้วเนี่ยห้าตารางละใช่ไหมมีตารางที่แบบแบบยากแล้วก็แบบง่ายนะครับแบบยากนี่คือแบบเป็นมาตรฐานนะนะครับยากเนี่ยเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับเป็น อี พี สุดท้ายของตารางเนี่ยอ่าก็จะเป็นแบบง่ายหน่อยนะครับเป็น อี พี เบาสมองนะฮะเป็นข้อสอบข้อสอบบันเทิงนะฮะข้อสอบเบาสมองทีนี้เรามาดูแบบแผนภูมิบ้างนะฮะก็คือตารางเนี่ยเราฝึกกันไปละเรารู้ละว่าเราไม่ต้องอ่านตารางใช่ไหมนะครับแล้วเราก็ไปดูที่ในตัวข้อสอบเลยแล้วค่อยย้อนกลับมาดูว่ามันอยู่ตรงไหนของตารางใช่ป่ะนะครับแล้วก็มันต้องใช้การเปลี่ยนแปลงคูณร้อยหารฐานนะฮะคือสูตรของมันแล้วก็ต้องใช้การปัดตัวเลขเพราะว่าตารางเนี่ยตัวเลขเยอะนะครับซึ่งท่านฟังให้ดีนะซึ่งกพมักนิยมออกข้อสอบเป็นตารางนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะออกเป็นตารางแทบจะทุกปีเลยนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าแผนภูมิจะไม่มีนี่ไงยกมาให้ดูเนี่ยนะฮะอันนี้ก็มาจากข้อสอบกพเหมือนกันนะครับโอเคเนาะนะฮะก็คืออ่าตารางเนี่ยจะมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตารางเนี่ย อ่าตัวเลขมันเยอะดีนะฮะเรื่องของเรื่องคือตัวเลขมันเยอะดีมันสามารถทำให้เด็กๆที่เข้าสอบเนี่ยงงได้ <laughs> นะฮะงงได้เป็นอย่างดีแล้วหลอกง่ายด้วยนะฮะแผนภูมิกับกราฟเนี่ยตัวเลขไม่ใช่ไม่เยอะนะเยอะอยู่แต่ไม่เยอะเท่าตารางนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยออกแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ออกนะฮะใครมีหนังสือแล้วนะครับเปิดไปที่หน้าแปดสิบห้าฮะหน้าแปดสิบห้านะนะครับไปดูนะฮะแผนภูมิอันนี้เป็นแผนภูมิวงกลมนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่มีหนังสือประกอบการติวนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า สาม ห้า สองนะครับจะโทรมาจะไลน์มาทุกอย่างได้หมดเลยนะครับโอเคนะอ่ะนะครับท่านควรมีนะหนังสือประกอบการเรียนนะฮะเพราะว่ามันก็เหมือนกับการเรียนหนังสือเนาะท่านก็จะสามารถจดลงไปได้นะฮะเอาไปอ่านทบทวนได้ นะครับถ้าไม่มีหนังสือก็ดูตามไปก่อนก็แล้วกันนะครับช่วงนี้เราจะไม่เห็นหน้าเห็นตากันนะเพราะว่าผมจำเป็นที่จะต้องให้ท่านเห็นข้อมูลนะครับในข้อสอบมากกว่านะครับที่จะมาเห็นหน้าหล่อๆของผมเนาะ <laughs> ยอมยอมสละนะครับท่านก็ ดูตามนี้ก็แล้วกันนะฮะถ้าใครยังไม่มีหนังสือนะครับถ้าใครมีหนังสือแล้วก็ดูไปแล้วก็ดูหนังสือตัวเองตามไปด้วยก็แล้วกันนะครับยังไม่มีก็เดี๋ยวดูเสร็จแล้วค่อยสั่งซื้อก็ได้นะครับอ่ะเรามาดูครับแผนภูมิที่หนึ่งนะครับในหน้าห้าอ่าแปด แปดสิบห้านะนะครับหน้าแปดสิบห้าเขาบอกงี้ฮะเขาคือ วิธีการทำแผนภูมิเนี่ยเหมือนกับตารางเลยคือไม่ต้องไปอ่านตัวเลขมันเลยว่ามันคือมันมีตัวเลขอะไรบ้างอ่านไปก็ไร้ค่าไม่รู้จะอ่านไปทำไมมันเยอะใช่ไหมก็คือแต่ต้องอ่านหัวมันนะฮะหัวมันบอกว่างบประมาณรายจ่ายจำแนกตามลักษณะงานนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โคตรเก่า นะฮะโคตรเก่านะฮะบางคนยังไม่เกิดเลยนะฮะอยู่ภพภูมิที่แล้วอยู่ <laughs> นะครับบางคนเกิดแล้วนะฮะก็ไม่รู้แหละนะครับแต่นี่มันคือข้อสอบเนาะเขายกมาเราก็เอามาทำกันนะครับก็อย่างแรกเลยคือไม่ต้องไปดูแผนภูมิมันไปดูโจทย์เลยฮะว่าโจทย์มันถามอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูที่แผนภูมินะฮะแผนภูมิจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่จะไม่ค่อยเหมือนตารางนะข้อหนึ่งนะฮะเขาถามว่างบประมาณรายจ่ายด้านอื่นๆแสดงว่ามันต้องมีนะฮะมันต้องมีงบประมาณรายจ่ายด้านอื่นๆเนี่ยอยู่ในแผนภูมิแน่นอนนะฮะมากกว่างบประมาณรายจ่ายด้านการป้องกันประเทศนะฮะด้านการป้องกันประเทศอยู่เท่าไหร่ อยู่เท่าไหร่ โอเคนะนะครับมันถามว่าอยู่เท่าไหร่เลยนะไม่ได้ถามว่าอยู่ร้อยละเท่าไหร่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับและทีนี้เราก็มาดูในช้อยในช้อยมันก็บอกบอกเป็นแบบตัวเลขแบบดาดๆเลยอ่ะคือไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่ได้บอกเป็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็คือเราเพียงแค่ต้องหาว่างบประมาณรายจ่ายด้านอื่นๆเนี่ยมันมากกว่าป้องกันประเทศอยู่เท่าไหร่แค่นั้นเองจริงไหมคือเอาด้านอื่นๆมาลบอะไรมาลบการป้องกันประเทศแค่นั้นเองนะฮะเราก็ย้อนกลับมาดูที่แผนภูมิครับด้านอื่นๆอยู่ตรงไหนฮะ ด้านอื่นๆนี่ไงเจอละการดำเนินการด้านอื่นๆเห็นป่ะนะครับแต่ทีนี้มันดันไม่บอก ถ้ามันบอกมันก็ง่ายไปอ่ะคือมันดันไม่บอกเป็นตัวเลขมาว่ามันกี่ล้านบาทแต่มันบอกเป็นเปอร์เซ็นต์มานะครับทีนี้เรามาดูการป้องกันประเทศบ้างนะฮะการป้องกันประเทศอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าไล่ดูนะฮะปึ๊บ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 นี่อยู่ตรงนี้ฮะก็คือการป้องกันประชากรนั่นเองเนาะนะฮะการป้องกันประชากรเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ที่ สิบจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเคเนาะนะครับทีนี้เขาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์มาหมดเลยนะฮะด้านอื่นๆ สิบห้าจุดเจ็ดห้า เห็นไหมแล้วป้องกันประชากรอยู่ที่ สิบจุดห้าศูนย์ นะครับ และทีนี้ใน choice มันเนี่ยเรามาดูใน choice มันดันถามมันมันดันมีให้เราเลือกตอบเป็นแบบเป็น จำนวนล้านบาทล้านบาทล้านบาทหมดเลยแสดงว่าเราต้องแปลงเปอร์เซ็นต์ให้เป็นตัวเลขจริงป่ะนะครับจากทั้งหมดเนี่ยวงกลมทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะ วงกลมทั้งหมดที่พี่เต้ยวงอยู่เนี้ยนะครับสีแดงๆเนี่ยมันจะต้องอ่ามีเท่ากับเท่าไหร่ครับมันจะต้องมีเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมอ่านะฮะมันจะต้องมีเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆแหละนะครับโอเคนะและทีนี้เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันคือเท่ากับ สี่แสนหกหมื่น กับ สี่ร้อย ล้านบาทจริงไหมนะฮะเพราะฉะนั้น สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เราคิดได้ไหมคิดได้สบายเลยเทียบประหยัดตยางเอาจริงไหมนะครับการป้องกันประชากร สิบจุดห้าศูนย์ ก็คิดได้นะฮะด้วยการเทียบประหยัดตยางเอาไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแต่ทีนี้ เรามาดูที่โจทย์อีกครั้งนะฮะเรามาดูที่โจทย์อีกครั้งมันถามว่ารายจ่ายด้านอื่นๆนะครับซึ่งเรารู้แล้วว่าคือตรงนี้ถูกป่ะ สิบห้าจุดเจ็ดห้า มากกว่าป้องกันประเทศก็คือ สิบจุดห้าศูนย์ อยู่เท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่อยากเทียบประหยัดตยางทั้งสองอันวิธีการก็คือว่าเราจับอะไรมาลบกันก่อนได้เลยเราจับ สิบห้าจุดเจ็ดห้า จริงไหมคือเราต้องเอาด้านอื่นๆเนี่ยมาลบกับด้านการป้องกันประเทศถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็จับเอา สิบห้าจุดเจ็ดห้า มาลบกับ สิบจุดห้าศูนย์ ได้ก่อนเลยนะฮะมาลบกับ สิบจุด ห้าศูนย์ อ่าได้ก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันจะต่างกันอยู่ ห้าจุดสองห้า จริงไหมอ่า ห้าจุดสองห้า แต่ ห้าจุดสองห้า เนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะ โอเคนะ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ มันคือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมล่ะมันก็ยังต้องใช้สูตรเดิมนะฮะก็คือเราเอาการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมาคูณด้วย อะไรฮะมาคูณด้วยหนึ่งร้อยละหารฐานใช่หรือเปล่าข้อนี้ไม่ใช่นะนะครับ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าถ้าหนึ่งร้อยเนี่ยใช้ไป ห้าจุดสองห้า ไงเข้าใจป่ะ โอเคนะหนึ่งร้อยเนี่ยต่างกัน <coughs> ขอโทษ <coughs> ขออภัยฮะ <coughs> โอ้ช่วงนี้อากาศที่เชียงใหม่ยัง ยังไม่ค่อยดีนะยังยังแย่อยู่นะฮะแล้วก็มีไวรัสอะไรนะโคโรนาอะไรนะนะฮะเข้ามาระบาดอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็กำลังหวั่นๆเกรงๆกันอยู่นะฮะทางต่างจังหวัดไม่รู้เป็นยังไงบ้างก็ส่งข่าวมาบ้างก็ได้นะใต้คลิปนี้นะฮะแต่ว่าเชียงใหม่อากาศยังแย่นะคือตอนเช้าเนี่ยโคตรหนาวบอกจริงเชียงใหม่เนี่ยนะฮะถ้าใครอยากสัมผัสอากาศหนาวยังมาเชียงใหม่ตอนนี้ได้อยู่นะตอนเช้าหนาวมากนะฮะแต่ตอนกลางวันมาโคตรร้อนบอกตรง <laughs> คือท่านต้องหาชุดมาเปลี่ยนหลายชุดหน่อยอ่ะในวันหนึ่งอ่ะนะฮะมันมีหลายฤดูนะฮะนะก็เลยทำให้อ่าเสียงผมยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะยังอื้ออื้ออื้ออยู่นะฮะก็ต้องขออภัยด้วย <coughs> อ่ะเอาใหม่ สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างกับ สิบจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแสดงว่ามันต่างกันอยู่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเทียบประหยัดตยางได้ละนะครับแต่เราจะมาเอาคูณร้อยหารฐานไม่ได้ ข้อนี้คูณร้อยหารฐานไม่ได้นะจำไว้นะนะครับเราจะเอาเปลี่ยนแปลงมาคูณร้อยหารฐานไม่ได้ย้ำอีกครั้งนะนะครับเราต้องใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอา เข้าใจใช่ป่ะนะครับเราต้องใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอา ก็คือถ้าหากว่าถ้าหากว่าเราเราเราต้องคิดก่อนว่าถ้าหนึ่งร้อยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอ่ามันมันต่างกันอยู่มันต่างกันอยู่ ห้าจุดสองห้า โอเคไหมอ่าแบบนี้นะครับแล้วมันถ้ามันไม่ใช่หนึ่งร้อยล่ะถ้ามันเป็น สี่แสนหกหมื่น กับสี่ร้อยล่ะนะครับก็ใส่ไป สี่แสน นะครับ หกหมื่น สี่หกศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับมันจะ ต่างกันนะครับมันจะต่างกันอยู่เท่าไหร่จริงเปล่านะครับเราก็ต้องเอาเอาอะไรครับเอา สี่หกศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับนะครับ สี่หกศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ คูณด้วยอะไรฮะ คูณด้วย ห้าจุดสองห้า โอเคนะแล้วก็เอามาหารด้วยอะไรหารด้วยหนึ่งร้อยถูกไหมคือเอาตัวตรงนี้คูณตรงนี้แล้วก็มาหารตรงนี้ยังจำได้อยู่เนาะการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับอ่ะลงมือครับลงมือคิดเลยนะครับผมจับศูนย์ตัดศูนย์ได้เลยนะฮะอ่าศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ สี่หกศูนย์สี่นะครับคูณด้วย ห้าจุดสองห้า นะครับคูณแบบรวดเร็วเลยนะฮะ สี่หกศูนย์สี่นะครับคูณ ห้าจุดสองห้า มันจะได้อยู่ สองสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เป๊ะๆเลยนะฮะ สองสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เนี่ยมีอยู่เลยฮะในข้อคอควายตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอบได้เลยข้อนี้ตอบข้อคอควาย โอเคเนาะอ่ะนะครับ เข้าใจนะนะครับข้อนี้อย่าใช้ตรงนี้ตรงนี้คือการเปลี่ยนแปลงย้ำนะครับอย่าใช้ตรงนี้ อย่าใช้การเปลี่ยนแปลงมาคูณร้อยหารฐานเพราะมันไม่ได้ถามเป็นร้อยละมันถามเป็น ดูดูช้อยที่มันเลือกให้เราตอบดิเห็นป่ะ โอเคนะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้การเป็นยังไงเอาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอานะย้ำนะนะครับผมว่าท่านคล่องละท่านจะไม่หลงกล โอเคนะข้อหนึ่งผ่านนะฮะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับตอบข้อคอควายนะครับต่อครับข้อสองฮะ ข้อสองก็ถามว่างบประมาณรายจ่ายด้านการศึกษาอ่าย้ำเลยนะฮะว่าเฉพาะด้านการศึกษานะฮะมีจำนวนเท่าไหร่นะครับโอ้ยข้อนี้ง่ายมากเลยพี่เต้ยก็ไปดูตัวคือในช้อยมันมีแบบให้เลือกเป็นล้านบาทล้านบาทล้านบาทใช่ไหมนะฮะเราก็ไปดูในแผนภูมิเลยว่ามันมีเท่าไหร่นะฮะด้านการศึกษา แปลวแม่งไม่บอกเฮียอะไรเลยจริงเปล่าไม่บอกเฮียอะไรเลยฮะไม่บอกแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์และไม่บอกแม้กระทั่งว่าจำนวนกี่ล้านบาทก็ไม่บอกคือไม่บอกอะไรเลย ไม่บอกอะไรเลยเว้นไว้ว่างๆเลยนะฮะเว้นไว้ว่างๆเลยทำได้ไหมพี่เต้ยทำได้ครับเพราะวงกลมหนึ่งวงเนี่ยที่พี่เต้ยวงเนี่ยมันคือเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือ สี่หกศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ จริงไหมอ่านะครับทีนี้เราก็มาไล่ดูเรามาไล่ดูว่ามันมีงบประมาณด้านไหนบ้างเอาอย่างนี้ก่อนคือเราต้องแยกก่อนแยกแยกระหว่างเปอร์เซ็นต์กับจำนวนล้านบาทเนี่ยที่มันบอกมา ไอ้ด้านการขนส่งและสื่อสารมันให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์ไอ้ด้านดำเนินการอื่นให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นป่ะความสงบภายในให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์นะการเกษตรให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์การสาธารณสุขเนี่ยให้มาเป็นเป็นตัวเลขเป็นล้านบาท ป้องกันประเทศให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์บริหารทั่วไปให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์การศึกษาไม่ให้อะไรเลยแล้วมันถามการศึกษาถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเฉพาะไอ้ตรงตัวเลขเนี้ยนะครับคือเรามีทรัพยากรอยู่แค่ สี่หกศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับเราต้องจับมาลบด้วย สองเจ็ดหก สองสี่ จริงป่ะนะครับโอเคนะตามทันนะแล้วค่อยมาลบไอ้พวกเปอร์เซ็นต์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 พวกนี้อีกแล้วที่เหลือมันถึงจะเป็นการศึกษาไง เข้าใจยังอ่านึกออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะงบประมาณด้านการศึกษามีเท่าไหร่นะครับจัดเลยฮะเราเอางบประมาณทั้งหมดก่อนเลยคือ สี่หกศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ อ่าท่านมองเห็นนะลบด้วยไอ้จำนวนที่มันเป็นล้านบาทเหมือนกันอ่ะที่มันมีอยู่คือ สองเจ็ดหกสองสี่ จริงป่ะอ่านะครับลบด้วย สองเจ็ดหกสองสี่ นะครับ แล้วทีนี้จะไปลบอะไรต่อพี่เต้ย เอาพักไว้ก่อน เอาพักไว้ก่อนนะครับเอาพักไว้ก่อนทีนี้เอาไอ้พวกเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ย เอามารวมกันจริงไหมว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วค่อยเอามาเทียบกับ สี่หกศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ ว่ามันเป็นจำนวนกี่ล้านบาท ใช่ไหมแล้วค่อยเอามาลบต่อ เข้าใจอย่างแล้วมันจะเหลือเป็นการศึกษาไง เข้าใจนะนะครับอ่ะเราก็จัดเลยครับมันมีอะไรบ้างนะครับมันมีงบประมาณด้านการขนส่งและสื่อสารนะฮะอยู่เท่าไหร่ครับ สี่สิบจุดห้า จริงไหมอ่ะพี่พี่เต้ยเอาเขียนตรงนี้เลยนะทุกคนมองเห็นไหมเนี่ยอ่ะ มองเห็นอยู่เนาะอ่า สี่สิบจุดห้า นะครับ สี่สิบจุดห้า นะครับแล้วอ่างบประมาณด้านอื่นๆมีอยู่ สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะก็ต้องเอามารวมกับ สิบ ห้า จุดเจ็ดห้า แล้วก็ต้องเอามารวมกับ ห้าจุดสองห้า จริงป่ะอ่านะครับ ห้าจุดสองห้า แล้วก็ต้องเอามารวมกับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ด้านการเกษตรนะครับเอามารวมกับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ โอเคนะแล้วก็ต้องเอามารวมกับ สิบจุดห้าศูนย์ จริงไหมเพราะว่าไอ้ด้านสาธารณสุขนี่คือเราเราข้ามไปเพราะเราเอามาลบตรงนี้แล้วโอเคนะเพราะฉะนั้นต้องมารวมกับป้องกันประชากรอีก สิบจุดห้าศูนย์ นะโอเคนะทุกคนเข้าใจนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็บวกไปอีก สิบจุดห้าศูนย์ แล้วก็เอามารวมกับอะไรอีกการบริหารทั่วไปนะครับอีก เก้าจุดห้าศูนย์ จริงป่ะนะครับ เก้าจุดห้าศูนย์ แล้วรวมแล้วมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ ลองบวกตัวเลขดูทั้งหมดเนี่ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับพอบวกแล้วเนี่ยมันได้อยู่ หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมันได้เท่ากับ หก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าสิ่งที่เขาบอกเรามาเนี่ยที่เฉพาะที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะเราก็ต้องมาคิดดูว่า หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลบออกจากตรงนี้อีกทีหนึ่งเข้าใจยัง โอเคเนาะเข้าใจแล้วเนาะนะครับ หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องเอาหกสิบสามเราตอนนี้เราเทียบมาจากตารางคล่องแล้วนะนะครับเราก็จับ หกสิบสามจุดห้า คูณด้วยอะไรอย่าคูณร้อยนะมันไม่ใช่นะนะครับมันต้องคูณด้วย สี่ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ จริงไหม โอเคเนาะนะครับคูณด้วย สี่ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับตกขอบไหมเนี่ยไม่ตกเนาะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ค่อยเอามาหารด้วยอะไรค่อยเอามาหารด้วยหนึ่งร้อยอ่ะนะครับอันนี้คือการเทียบมาจากตัวอย่างแบบเร็วๆเลยนะแบบเก่งแล้วนะครับจับศูนย์ตัดศูนย์จับศูนย์ตัดศูนย์ได้จริงไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ หกสิบสามจุดห้า คูณอยู่ด้วย สี่หกศูนย์สี่ โอเคนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับเอ้ยขอโทษไม่ไม่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แล้วเท่ากับตัวเลขเท่าไหร่ครับ ลองคิดดูนะครับมันก็จะ เท่ากับอยู่เท่าไหร่สองเก้าสองสามห้าสี่นะครับสองเก้าสองสามห้าสี่อ่ะนะพี่เต้ยคิดมาแล้วโอเคนะครับมันจะได้อยู่สองเก้าสองสามห้าสี่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอาสองเก้าสองสามห้าสี่เนี่ยมาลบออกจากตรงนี้อีกทีหนึ่งเข้าใจยัง โอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสี่หกศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ลบออกด้วยด้านการสาธารณสุขคือสองเจ็ดหกสองสี่นี่ไงซึ่งเราลบไว้รอไว้อยู่แล้วแล้วเราก็ต้องลบไอ้พวกทุกด้านที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยซึ่งเราคิดมาแล้วคือสองเก้าสองสามห้าสี่อีกครั้งหนึ่งถูกไหมอ่านะครับสองเก้าสองสาม ห้าสี่ อ่าอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วดูว่ามันเหลือเท่าไหร่นั่นแหละคือด้านการศึกษาเข้าใจไหมอ่านะครับลบเลยฮะลบเลยแค่ลบเลขเฉยๆนะครับพอลบออกมาแล้วเนี่ยนะครับพี่เต้ยลบออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้อยู่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสองนะฮะหนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสอง หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสองเป็นคำตอบแล้วครับมันคือด้านการศึกษาแล้วครับเป็นจำนวนล้านบาทเนี่ยนะ โอเคเนาะ เข้าใจยังนะฮะเราก็มาดูในช้อยครับว่าหนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสองอยู่ตรงไหนครับหนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสองตอบข้ององูครับข้อนี้ โอเคไหม อ่านะครับเข้าใจนะนะครับคือต้องจัดระบบความคิดนิดนึงแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ยากอะไรโอเคไหมอ่าทีนี้ ผ่านนะข้อสองนะมาดูข้อสามต่อครับ ข้อสามบอกงบประมาณรายจ่ายด้านการสาธารณสุขครับ เท่ากับหนึ่งในสามของงบประมาณรายจ่ายด้านใด หนึ่งในสามนะเท่ากับหนึ่งในสามนะฮะของงบประมาณรายจ่ายด้านใดเรารู้อยู่แล้วว่าสาธารณสุขเนี่ยเมื่อกี้เราคิดมาแล้วคือสาธารณสุขเนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่มันให้เป็นตัวเลขมาก็คือสองเจ็ดหกสองสี่จริงป่ะโอเคเนาะเราอยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ถามหน่อยด้านการสาธารณสุขอ่าได้เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาดีกว่านะฮะจะได้เห็นชัดๆอ่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ นะครับด้านการสาธารณสุขเนี่ยนะครับสองเจ็ดหกสองสี่เขาให้มาเป็นจำนวนล้านบาทเราอยากคิดว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์ของสี่หกศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะครับเราก็คิดได้ด้วยการจับอะไรครับจับเอาสอง เจ็ด หกสองสี่คูณด้วย สี่หก ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แล้วหารด้วยอะไรฮะหารด้วยหนึ่งร้อยจริงไหมอ่านะครับจับศูนย์ตัดศูนย์จับศูนย์ตัดศูนย์เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่เท่าไหร่เหลือแค่เจ็ด อ่าขอโทษสองเจ็ดหกสองสี่นะครับแล้วก็คูณด้วยสี่หก ศูนย์สี่ อ่าคูณด้วยสี่หกศูนย์สี่เอ๊ะไม่ใช่ละถ้าคูณแบบนี้แสดงว่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ผิดจริงไหมนะครับเดี๋ยวมันจะได้แบบค่ามหาศาลเลยจริงไหมเพราะฉะนั้นมันจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เฮ้ยไม่ใช่เว้ยนะฮะเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อ่านะครับค่าสีเขียวอันเดิมออกนะอ่าเอาใหม่ครับเพราะฉะนั้นมันต้องเอา สองเจ็ดหกสองสี่คูณด้วยอะไรฮะคูณด้วยหนึ่งร้อยจริงเปล่านะครับคูณด้วยหนึ่งร้อยแล้วเอามาหารด้วยอะไรฮะเอามาหารด้วยสี่หกศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แม่แบบนี้ถึงจะถูกแน่นะฮะจับศูนย์ตัดศูนย์จับศูนย์ตัดศูนย์นะครับมันก็จะเหลือสองเจ็ดหกสองสองสี่หารด้วยสี่ร้อยหกสิบโอเคนะสองเจ็ดหกสองสี่หารด้วยสี่ร้อยหกสิบนะได้เลขออกมาเป๊ะๆเลยฮะคือหกครับ โอเคนะคือหกเพราะฉะนั้นด้านสาธารณสุขสองเจ็ดหกสองสี่เนี่ยคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะ เอาเอาใส่ไปได้เลย หกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันถามอะไรย้อนกลับไปดูอีกทีนะมันถามว่าสาธารณสุขเนี่ยสาธารณสุขคือเรารู้แล้วมันคือ หกเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อกี้เราคิดมาแล้วนะนะครับเป็นหนึ่งในสามของอะไรนะครับเราอยากรู้ว่าเป็นหนึ่งในสามของอะไรเราก็จับหกมาคูณกับสามจริงไหมนะครับมันก็ได้เท่ากับสิบแปดเรามาดูว่าอะไรมันคือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเรามาไล่ดูในตารางครับอะไรครับที่มันเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มัน สี่จุดห้า ใช่ไหม สิบห้า จุดเจ็ดห้า ไม่ใช่ ห้าจุดสองห้า ไม่ใช่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ มันคือการเกษตรครับเห็นยัง โอเคนะเพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งในสามของการเกษตรครับข้อนี้ตอบขอไข่ครับ โอเคเนาะอ่านะครับนะครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยนะครับถ้าเราเทียบเร็วอาจพลาดแบบที่พี่เต้ยยกตัวอย่างมาให้ดูเพราะฉะนั้นลองเทียบดีๆนะนะครับแต่พี่เต้ยจะสอนแบบเทียบเร็วแล้วนะนะครับเพราะว่าเราเก่งละตอนนี้โอ้โหถ้ายังเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไม่เป็นเนี่ยย้อนกลับไปดูคณิตศาสตร์ทั่วไปในหัวข้อบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยนะนะครับจำไม่ได้ว่า อี พี เท่าไหร่นะครับแต่ว่าปกหน้าปกเป็นสีเหลืองหน้าปกคลิปเป็นสีเหลืองนะครับไปดูได้นะครับสอนการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไว้แบบมีทั้งบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาและแบบผกผันด้วยนะฮะไปดูได้นะแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนเทียบเป็นแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้ตัวเลขออกมาหกนะเป็นหนึ่งในสามนะครับย้ำอีกทีก็คือจับหกคูณสามได้สิบแปดเพราะฉะนั้นสิบแปดมันมาตรงกับการเกษตรคือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เห็นป่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องตอบข้อขอไข่คือการเกษตรนะครับต่อครับข้อสุดท้ายของแผนภูมิวงกลมนี้คือข้อสี่ฮะเขาถามว่างบประมาณรายจ่ายด้านการสาธารณสุขอ่าเรารู้ละไอ้สาธารณสุขเนี่ยมันจะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือจะเอาเป็นอะไรบอกมาเลยเพราะตอนนี้เนี่ยเรารู้หมดแล้วมันคือ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วมันคือ สองเจ็ดหกสองสี่ ด้วยนะฮะโอเคนะมันบอกว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของงบประมาณรายจ่ายก็คืออ่า หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของงบประมาณรายจ่ายคือทั้งหมดจริงป่ะมันไม่ได้บอกว่างบประมาณรายจ่ายอ๋อนี่ไงทั้งหมดอยู่ตรงนี้อยู่บรรทัดข้างล่างนะคิดเป็นสี่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นมันกำลังถามเราว่าอะไรนะฮะมันกำลังถามเราว่าคือ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นทั้งหมดของเท่าไหร่จริงไหมนะครับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะนะครับอ๋อไม่ใช่สาธารณสุขและการศึกษาขอโทษโอ้โหเกือบพลาดนะฮะมันมีและด้วยนะเพราะฉะนั้นและเนี่ยต้องบวกจริงเปล่านะครับเมื่อกี้เราคิดมาแล้วว่าสาธารณสุขเนี่ยคือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วทีนี้เรามาดูการศึกษาครับการศึกษาเมื่อกี้เราก็คิดมาแล้วคือมันไม่มีอะไรเลยการศึกษาเนี่ยนะครับเราคิดมาแล้วว่ามันคืออ่าเป็นจำนวนอยู่ หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสอง ล้านบาทจริงป่ะนะครับทีนี้เราจะมาคิดได้ไหมว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์อ่าเราก็คิดได้ดินะครับเราก็เอามาคิดเลยนะพี่เต้ยเอามาคิดตรงข้างล่างนี้นะนะครับว่า หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสอง เนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ สี่หกศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะนะครับเราก็ต้องจับอะไรครับเราก็ต้องจับเอา หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ สี่สองสอง ที่เราคิดมาเมื่อกี้นะครับซึ่งเราตอบไปในข้ออะไรนะในข้ออ่าในในข้อสองอ่ะนะครับเอามาคิดนะครับเราก็ต้องเอามาคูณด้วยอะไรคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเราก็ต้องเอามาคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับเอามาคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็เอามาหารด้วยทั้งหมดจริงไหมนะครับเอามาหารด้วยทั้งหมดก็คือเอามาหารด้วยสี่ หกศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ตัดศูนย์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 นะครับมันก็จะเหลืออยู่ หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสอง หารด้วย สี่ร้อยหกสิบ โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคิดออกมาแล้วมันจะได้ สามสิบจุดห้า พอหารดูแล้วเนี่ยนะครับมันจะได้เท่ากับ สามสิบจุดห้า โอเคนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ งบประมาณด้านการศึกษาเนี่ยเรารู้ทั้งเป็นที่เป็นเปอร์เซ็นต์คือสีเขียวเนี่ยนะกับทั้งที่เป็นจำนวนเงินคือล้านบาทเรารู้หมดแล้วตอนนี้นะฮะตอนนี้อ่านแล้วก็มาตอบเราก็จะเอามาตอบแล้วนะสาธารณสุขเราคิดไปแล้วเมื่อกี้คือ หกเปอร์เซ็นต์ การศึกษาเราก็คิดไปแล้วเมื่อกี้คือ สามสิบจุดห้า โอเคนะแล้วทั้งหมดนะครับคำว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันคือเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมที่พี่เต้ยบอกไปว่าวงกลมทั้งหมดเนี่ยมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราจับหกบวก สามสิบจุดห้า โอ้โหข้อนี้โคตรง่าย จริงไหมแต่ว่ากว่ากว่าจะได้มาก็ไม่ง่ายนะนะครับแต่พอได้มาแล้วมันง่ายไงนะฮะมันก็เท่ากับ สามสิบหกจุดห้า จริงป่ะ หกเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ได้เท่ากับ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่ครับ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะเสร็จครับข้อสอบแผนภูมิครับอันนี้เป็นแผนภูมิวงกลมเนาะนะครับซึ่งอ่านานๆจะออกสักทีหนึ่งนะฮะแต่ก็ฝึกไว้นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์และก็กดแชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดยังไม่มีเอกสารประกอบการเรียนนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ หากมีคำถามนะฮะก็ใส่ไว้นะครับด้านล่างตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปนี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ